เอ้ยเอ้ย โอ้ย เกินไป อันนี้ก็เกินไป ออกไม่ได้ครับเอิร์ธแม่งเด้งมาที่เดิมตลอดเลยปีนได้ไหม เอาปีนได้เอิบแม่งเด้งมาที่เดิมอีกแล้วโอ้ยลมแก๊สเลยแล้วกัน
Enemies have struck first.
หายใจไม่ออกต้องลมแก๊สตัวเองจนตาย อะไรวะออกไม่ได้โอ้ my god เอาละฮะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอาร์ตปืนลมตอนนี้เราอยู่กันในเกม Battlefield ภาค1วันนี้ผมจะมาโชว์อภิมหาความอด <laughs> ความโหดของปืนลูกซองกับแก๊สพิษนะครับ
The enemies have struck first.
ก่อนอื่นเลย ใส่แก๊สพิษฮะใส่แก๊สพิษอะไรใส่หน้ากากกันแก๊ส นะครับแล้วก็ตามฮะ
The enemy is in the lead.
โดนลมแก๊สกันใหญ่ลมแก๊สกันใหญ่นะครับ ซึ่ง ซึ่งเวลาใครดมควันเขียวๆเนี่ยนะฮะเลือดก็จะลดนะครับต้องใส่หน้ากากกันแก๊สแล้วเวลามันใส่ หน้ากากกันแก๊ส
The enemy is in the lead.
เนี่ยมันจะเล็งปืนไม่ได้ทำให้ลูกซองอย่างเรานั้นได้เปรียบนะครับหนึ่งนัดหนึ่งโต อะไรละโอ้ยไม่ตายวะ บ่ตายวะไปไหนแล้ว มานี่ดิมานี่ดิอู้ยใครยิงหลังใครยิงหลัง ปกติไอ้พวกเกมในซีรีส์ Battlefield เนี่ยผมจะเล่นแต่ snipe ไงโอ้โหย เพราะว่ามันเป็นเกมแบบพื้นที่กว้างมากนะครับผมก็เลยเล่นแต่ snipe แล้วพอมาได้ลองเล่นลูกซองโอ้โหมันเกินบรรยายจริงๆครับเป้งเดียวนี่ลงไปนอนดิ้นนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมต้องรอให้พวกมันเข้ามาใกล้อีกนิดนึงฮะ นี่ไงล่ะ <laughs> เห็นไหมฮะ ไม่ว่าจะไกลจะไกลนี่ไงโอ้โหประชิดแบบนี้ยิ่งชอบฮะเป้งเดียวเท่านั้นนะครับ ตอนนี้แก๊สพิษหมดแล้วฮะ ใส่ไว้ก่อนแล้วกันเผื่อมันโยนมาเราก็จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาทุบอะไรไม่ใช่ทุบดิมันเปิดประตูแหม The fuck man ขึ้นไปบนบ้านก่อนครับ แก๊สหมดก็นะครับต้องเดินวนอยู่ในพื้นที่ นี่ไงโอ้โหไม่ตายวะ ยิงว่าวฮะยิงวืดไปนิดนึงนี่ไงครับโอ้โหสุดๆจริงๆนะ
Our side is in the lead.
นี่อีกตัวหนึ่งอู้ ยิงแม่นอย่างนี้อย่าเป็นลูกซองเลยนะครับมึงไปตายแล้วเกิดใหม่เป็นสไนดีกว่านะฮะ โอ้โหเห็นไหม เป้งเดียวเท่านั้นครับ นี่ไงฮะมันโยนแก๊สเขียวมาแล้ว พอเห็นควันเขียวๆอย่างนี้ผมนึกถึงได้ feel เพลงนี้มากเลย <laughs> โอ๊ย อะไรล่ะ โอ้โหหนุกหนานเลยฮะเฮ้ยกระสุนจะหมดแล้วอะ เหลือ3 นัดฮะ ไม่รู้ว่าทำไมภาคนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นหน่วยกระสุนเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย รู้สึกว่ามีนะฮะหน่วยกระสุนแต่แม่งมันไม่แจกกระสุนให้เราเลยมันเอาไปใช้คนเดียวนะฮะโคตรขี้เหนียวขี้จี้มาก ต้องขยับขยายอาณาเขตไปใกล้อีกนิดนึงฮะเพราะว่ากระสุนเราเหลือแค่นี้ตายเกิดใหม่เอากระสุนยังจะดีกว่า นี่โอ้โห อีกหนึ่งนัดครับขออีกหนึ่งตัวแล้วกันก่อนจะตาย โอ้ไม่ได้มันไปละ ออกสิโอเคนี่เนี่ยโอ้ยว้าวเดี๋ยวมัน โอเค เกิดโอ้โห ดิ้นกันเรียบเลยนะครับน้องอาร์ตมาแล้วน้องอาร์ตจะมาพลิกเกม เปิดหน้าต่าง มองซ้ายขวาปาแก๊สใส่หน้ากาก โอ้โหมีคนดมฮะมีคนดมแก๊สเขียวอยู่ไปไหนกันไปไหนฮะฮะ <laughs> อะไรเฮ้ยปาระเบิดปาระเบิดอะไร
Near your location.
มาฮะใกล้ไกลก็ไม่กลัวลุกโอ้โหอันนี้ไกลเกิน นี่เลยปืนต่อต้านรถถังเป้งเข้าให้
Is available near your location.
<laughs> ขอโทษมีแต่ลูกซองกับไอ้นี่ไง โอ้โห นี่แหละกำลังรอให้วิ่งมาใกล้ๆเอาแก๊สเขียวมาอีกแล้วขอบคุณมาก โอ้สูดเข้าปอด <laughs> โอ้ยโอ้ยอยู่ไกลอยู่ไกล โอ้โห นี่ก็โยนควันเขียวมาเรื่อยๆเลยเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนึกถึงเพลงนี้
ดูดบุญเดินเซ โอละเฮ โอละชา
โอ้โหได้ว่ะได้ว่ะได้ว่ะ มาอีกดิโอ้โหนี่เราเป็นนักเลงคุมซอยเลยนะฮะเนี่ยไม่มีใครกล้าโผล่โอ้โหมาโผล่เดินมาเยอะเลยอุ้ยหลาลีไปกันนี่กา ฮู้ <laughs> เลือดเหลือ4นะฮะไม่ยิงให้ตายไปเลยแหละ รอดได้ยังไงก็บอกฮู The fuck
Halfway there, we need to push hard.
เอาเฮ้ยร้อนแรงร้อนแรงมาจากไหนเนี่ยเฮ้ย โอ้โหมันไหม้ทะลุกำแพงมาเลยนะฮะ อะไรวะ โอ้โหโดดมากลางอากาศอย่างนี้ เลือดก็ไม่มีกระสุนก็ไม่มีนะฮะ อ๋อควันเขียวมาอีกแล้วโอ้ยปากันจัง รอดีกว่าครับรอมาใกล้ๆยังไม่กล้าบุกสักเท่าโอ้ย นี่นะฮะรอมันมาใกล้ๆดีกว่านี่ โอ้โหบอกแล้วอย่าเกิดเป็นลูกซองเลยเกิดเป็นสไนเฮ้อ <laughs> เอา มานั่งเนียนอยู่ตรงนี้นี่เอง ปืนคกพร้อมเลย มีอีกฮะมีอีกได้ยิน โอ้โห ดูมันมานอนแคมป์กันอยู่นี่เลยโอ้โห อะอะ
Mitragliatrice! È una delle loro!
อะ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 นิ่งๆดิโอ เออ <laughs> เออว้าว <laughs> เปิดหน้าต่างมาเปิดหน้าต่างมา <laughs> ไม่เปิดมารับกระสุนแท้ๆอุ๊ย ปืนคกตกมาใหญ่เลยอุ๊ย ใครยิงวะ กลัวมันตกใส่หัวมากเลยเนี่ย อี อยู่เต็มตึกเลยอะเอาข้างบน
Ho visto un medico!
นิ่งๆขอร้องเออ โอ้โหนิ่งๆแบบนี้พี่ชอบ
Assaltatore localizzato!
<laughs> โอ้โหนี่ไงลงกลางหัวเลยนะโอ้โห นี่แน่ <laughs> ก็ว่าใครมายิงปะโถ เอาหมอจะชุบเพื่อนไหมรอยิงอยู่เนี่ย มันเห็นเราแล้วฮะเออ นี่เนี่ยอุ้ยไม่ตายว่ะ นี่ เอาไอ้มอท่ามาเกิด <laughs> ไอ้มอท่าโอ้ย เมื่อกี้ยิงติดขอบเฉยๆนะเฮ้ย เห็นแต่ตูดอะโอ้ไม่ตาย เอามันออกไปแล้ว อะ เห็นแล้วแวบแวบวับวับแวมแวบแวมแวม วู้ อาฮะ
Ho un medico a tiro.
อาฮะ <laughs> โอ้โหหนุกหนานจริงๆสไนด่านนี้ไม่นอนยิงอย่างเดียวเลย อ่ะหัวแตกไป
Come va?
โผล่มาสักนิดชีวิตจะแจ่มใส อ้าวยิงไม่โดนไม่เป็นไร โอ้ยเกมจะจบแล้วมันนำไป90แล้วเนี่ยทีมเราทำอะไรอยู่วะให้เรายิงอยู่คนเดียวเลยเยอะ โอ้โหดูสายแบกของจริง <laughs> ตาย4ฆ่า14ไอ้ตาย3เองนะจ๊ะคนอื่นแม่งตายเป็น10ไม่รู้ตายกันได้ยังไงไอ้บ้าไม่ยิงกันเลยวะแม่งตายอย่างเดียวเลยไอ้ช่วย
Quella è una sentinella.
นี่โอ้โหว้าวตูด นี่มันเกมยิงไม่ใช่เกมให้โดนยิง
Occhi aperti! C'è un assaltatore!
โอ้โหดูมันโยกโอ้โห step มันดี step มันดี เข้าตูดเข้าตูดเอาวิ่งไปตัว เอารีบจบไปไหนวะ โอเคถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ด้วยบ๊ายบาย see you again next time เจอกันครับ